ต้นท่าโหแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
ใครอยู่ไหน
ตลาดเล่นอยู่นี่ตัวนี้ตลาดเล่นอยู่
อ๋อใคร
นี่ตลาด
ใครโทรมาใครโทรมา
ไม่ พี่เบลนี่
พี่วันนี้โทรมาเหรอ
ดูไหมคุยไหม
อ่ะคุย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 
คุยกับพี่เบลนี่
ได้เลย
ไม่ดับคุยให้เอง
อ่ะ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 เออพี่เบานี่สบายดีเหรอ โอ้โหอ้วนใหญ่แล้วนะ โอ้โห อ่ะอ่ะ
จะดูมีอุ่น
อ่ะโอ้โอ้มีมาแล้วมีมาแล้ว
ไม่มีอยู่ในนี้อ้วน
อ๋อมีอ้วนเหรอ <laughs> มีอ้วนอยู่ในนี้เหรอลูกอ่ะอ่ะมีโทรมาอีกแล้วรับหน่อยรับหน่อย
ไม่มันไม่โทรมาเราปิดต่อ คุณตาโทรมา
อ่ะคุณตาโทรมา รับเร็ว
ฮัลโหล ตลาดคุณตาเล่นอยู่แล้วคุณตาอยู่ข้างนอก มันไปเอาจินไหนทิ้งอยู่
ใครโทรมา
ตา
อ๋อตาโทรมานะ
ตา ถ้าเอากิ่งไม้ไปทิ้งอยู่ เราปิดไว้ เราเปิดเลย ตาโทรมาฮัลโหลอยู่ไหนแล้ว เราปิดเลย เราเปิดเลยอันนี้นี่ใครโทรมาฮัลโหลจิมมี่โทรมาเรา ฮัลโหลน้องจิมมี่อยู่ไหนอยู่นี่เอง คุยกับน้องจิมมี่ไหม
คุยค่ะคุย
คุยกับป้าไหม
คุยค่ะ
คุยกับตาไหม
คุยจ้า <laughs>
เอาโทรศัพท์มาให้ถุน
เอายืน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 
ไม่ใช่โทรมา
เก่งมาก ยืนอีกทีนึงยืนอีกทีนึง
ไม่เห็นไหมพี่ว่านี่โทรมา
เอาพี่แบบนี้โทรมาเหรอ
ฮัลโหล อยู่ไหน อ๋อ น้องจิมมี่นี่เอง คุยกับพี่วานี่ไหม
คุยค่ะอ่าสวัสดีพี่เบานี่ พี่เบานี่สบายดีไหม
สบายดีอันนี้พี่โดนี่ตัวอ้วน
พี่วันนี้ตัวอ้วนเหรอแล้วมีอ่ะ
โตตัวอ้วนคุณเจมี
อ๋อคุยมีก็ตัวอ้วนนะ อ้าวน้องทำอะไร
ตลาดเล่นรถมาทุกของ
เอาเต้นเลยเต้น
เราเต้นต่อ เอาโทรศัพท์กูมา อันนี้นอนตื่นเต้น เราก็เต้นอย่างนี้
ทำอะไรคะเนี่ย อ้าวน้อง สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ เอ๊ะตบมือ
โอ้ โอ้โอ้
ใครโทรมา
ป้า
อ๋อ
โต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  นี่มันดันโตโต มันดันมุดมุดโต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 เลยมันเขียนเพลง ดันมุดมุดโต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 
อ๋อโทรศัพท์ดังเหรอ ฮัลโหล
เรารับสาย
อ่ะรับสายเร็ว รับสายแล้วเร็ว
ป้าโทรมา
อ่ะป้าโทรมาแล้ว
ไม่พี่บอนนี่โทรมา
เออพี่บอนนี่โทรมารับเร็ว
คุยไหม แล้วมันอยู่นะฮัลโหล ตาลีอยู่นี่แล้วน้องจิมมี่อยู่นี่
ไป
แม่อยู่นี่นะ แม่ตัวนี้กำลังคุยอยู่ คุยไหม คุยไหม
ให้ป้าคุยเหรอ
คุยไหม
อ่ะคุยกับใครคะ
พี่บองนี่
เดี๋ยวนี้โทรมาอีกแล้วเหรอโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลย
โอ๊ย โทรศัพท์ โทรศัพท์มือ เอาหุบมัน ไป ไป ไป
ไปไหน
หนู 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 ดูดูดู
อะไรคะลูก ทำอะไร
คุยโทรศัพท์อยู่
เอาคุยโทรศัพท์อยู่เหรอ
ทำงานต่อไปทำ ต่อตัวนี้แม่ไปทำงาน
ทำงานเร็วทำงาน
ฮัลโหล ทุยแล้ว โฮ โฮ บายบาย พี่วันนี้มันหยุดแล้ววันนี้มันปิดแล้วมันให้ปิดแล้ว เรามาเล่นกันแล้ว นี่อันนี้แม่ถอดออนไลน์อยู่
โอ้แมวสอนออนไลน์อยู่เหรอลูก
ถอดออนไลน์อยู่นี่เสร็จแล้วแมว
สอนเสร็จยัง
เสร็จแล้วแมวต้องไปนอน
อ่ะไปนอนแล้ว
แมวนอนพักนี่ ไม่ได้ไปไหน ตัวนี้ต้อง เดี๋ยวไม่ให้นอน ตัวนี้ต้องอย่าไม่ให้นอนต้องไม่นอนเราอยู่นี่ เราตับบ้านนี้ดีกว่านะ โอ้ตัวนี้ต้องไม่ยอมให้ตับใน ตัวนี้ต้องไม่ยอมให้ตับให้มาเล่นด้วย แต่บ้านแต่ต้องยอมให้ตับ แต่บ้านไปเอา โอ้ เอา